สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้เราก็มาติดตามเบิ่งสถานการณ์กันต่อเนาะเกี่ยวกับในส่วนของปุ่มข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนาะทางด้านกัมพูชาเพิ่นก็ได้ดิ้นไปขึ้นศาลโลกท่านผู้ชม เพื่อหวังยึดดินแดนของประเทศไทยเนาะนั่นก็คืออยู่ที่บริเวณสามปราสาทและพื้นที่ช่องบกนั่นเอง แต่ทว่าในการไปศาลโลกของเขมรในครั้งนี้อาจจะบ่เป็นไปตามที่คาดหวังซะแล้วท่านผู้ชม เมื่อล่าสุดเนาะก็ได้มีข่าวหลุดออกมาจากทางด้านฝ่ายค้านของเขมรว่าณตอนนี้ศาลโลกบ่รับคำร้องจากเขมรอีกต่อไป แถมเขมรยังถึกแจ็คพอตอีกช้อยหนึ่งเต็มๆกันเลยท่านผู้ชม นั่นก็คือกำลังถึกทางด้านอเมริกาเนาะเตรียมแบนห้ามเข้าประเทศอีกด้วย ซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้เนาะเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานี้ ทางด้านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานายฮุนมาเน็ตเนาะเพิ่นก็ได้ทำการส่งหนังสือทางการไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ หรือว่าศาลโลกเนาะนั่นก็เพื่อช่วยหาทางออกในปัญหาพัฒนาชายแดนณบริเวณพื้นที่สามปราสาทและช่องบก แต่ภายหลังจากที่ทางด้านเขมรเนาะเพิ่นได้ทำการยื่นฟ้องต่อศาลโลกไป ในเวลาต่อมากับโป๊ะแตกท่านผู้ชม เมื่อทางด้านฝ่ายค้านของเขมรเนาะได้ทำการออกมาแฉว่าถึกตระกูลฮุนนี้ต้มจนเปื่อยอีกแล้ว เมื่อไปสืบฮู้มาว่างานนี้ศาลโลกบ่รับพิจารณาคดีของเขมรเพราะหลังจากที่ได้ไปยื่นมาแล้วกับยังบ่พบ Data List ถึงเว็บไซต์ของศาลโลกแต่อย่างใด และล่าสุดเนาะทางด้านฝ่ายค้านของเขมรก็ยังได้สืบต่อออกมาแฉอีกว่า ณเวลานี้พวกเขาได้ทำการกวดสอบทุกอย่างในเว็บไซต์ทางการของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ แล้วว่าบ่มีการสมัครของประเทศเขมรแต่อย่างใด บ่ผิดหวังเมื่อพวกเขาโทรไปถามหัวหน้าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ท่านไอวาสวะยูจิ ท่านเป็นคนญี่ปุ่นเนาะโดยท่านก็ได้ตอบว่าถ้ามีจริงท่านจะช่วยหาความยุติธรรมให้กับชาวเขมร ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปเนาะก็ได้เฮ็ดให้ชาวเขมรนี่เงือบไปตามๆกันเลยท่านผู้ชม และก็ยังบ่ได้หมดเพียงเท่านี้เนาะเขมรยังถึกแจ็คพอตอีกช้อยหนึ่ง นั่นก็คือกำลังเตรียมถึกอเมริกาแบนห้ามเข้าประเทศอีกด้วยเนาะ โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากภายหลังที่รัฐบาลทรัมป์เนาะเพิ่นได้ทำการแบนฮุยโอเน่กรุ๊ปเนาะซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติเขมรที่พบว่ามีการฟอกเงินถึง 1.24 แสนล้านบาทให้แก่กลุ่มอาชญากรแฮกเกอร์และสแกมเมอร์ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2564 ซึ่งสัญชาติอาเซียนที่ถูกแบนไปก่อนแล้วนั่นก็คือลาวและเมียนมาเนาะท่านผู้ชม โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะทางด้านสำนักข่าวต่างประเทศเพิ่นก็ได้รายงานว่าฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนาะเพิ่นกำลังพิจารณาเพิ่มประเทศที่ห้ามพลเมืองเดินทางเข้าสหรัฐอีก 36 ประเทศด้วยกันเนาะตามแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะเพิ่นก็ได้ทำการลงนามในประกาศห้ามพลเมืองจาก 12 ประเทศเดินทางเข้ามายังสหรัฐอเมริกา ซึ่งหนึ่งในประเทศเตรียมพิจารณาแบนบ่ให้เข้าสหรัฐในรอบใหม่นั่นก็คือกัมพูชาเนาะท่านผู้ชม แม้ว่าจะยังบ่มีความชัดเจนถึงเหตุผลของการแบน แต่ทว่าก่อนหน้านี้เนาะเพิ่นก็ได้รายงานว่าฮุยโอเน่เพลเนาะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มทางการเงินของสัญชาติอเมริกา ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดออนไลน์ผิดกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ได้ถูกเพิกถอนใบอนุญาตการประกอบกิจการธนาคาร จากธนาคารแห่งชาติกัมพูชาไปแล้วนั่นเองเนาะท่านผู้ชม
The New York Times เขาบอกว่ากระทรวงการคลังสหรัฐได้ประกาศขึ้น Blacklist ขึ้นบัญชีดำฮุยวันกรุ๊ปที่ฮุนโตหลานชายของฮุนเซน และเป็นลูกพี่ลูกน้องของฮุนมาเน็ตเป็นคนถือหุ้นใหญ่ ตามข่าวของ New York Times บอกว่า บริษัทดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นแหล่งฟอกเงินระดับโลกให้กับกลุ่มอาชญากรต่างๆ เว็บพนันแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มูลค่ากว่า 4,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 130,000 ล้านบาทนะครับ นี่นะฮะ ขณะเดียวกันครับ มีข่าวออกมาจากฝั่งสหรัฐ ว่ากัมพูชาเนี่ยเตรียมจะถูกสหรัฐแบนห้ามเข้าประเทศ หลังจากรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐ มีคำสั่งแบนขึ้นแบล็คลิสต์ฮุยวันกรุ๊ปไปแล้ว เนี่ยฮะเพราะว่าเขาเชื่อว่าฮุยวันกรุ๊ปเนี่ยเป็นแหล่งฟอกเงินให้กับกลุ่มอาชญากร จนได้ชื่อว่าเป็นตลาดออนไลน์ผิดกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เดิมคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะก่อนหน้านี้สหรัฐเนี่ยเขาแบน 12 ประเทศ
ค่ะ
ปรากฏมีชาติอาเซียนโดนไปแล้ว คือสปป.ลาวกับเมียนมา ล่าสุดจ่อจะแบนกัมพูชาอีกประเทศหนึ่งนะครับ ทางสหรัฐเนี่ยเขาจะเพิ่มจำนวนประเทศ อีก 36 ประเทศ หนึ่งในนั้นคาดว่าจะมีกัมพูชา ด้วยเหตุผลว่าเพื่อปกป้องสหรัฐจากผู้ก่อการร้ายต่างชาติ และภัยคุกคามความมั่นคงของสหรัฐนั่นเอง
โอ้โห ถึงแม้ว่าในเวทีโลกทางด้านประเทศเขมรจะถูกตบหน้าอย่างจัง แต่ในโลกความเป็นจริงพี่น้อง นายกฮุนมาเน็ตของเขมรเพิ่นก็ยังย่างอยู่ในธงลาวินเดอร์อยู่เนาะ โดยใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นเพิ่นก็ได้มีการโพสต์ขึ้นเวทีปราศรัยปลุกพลังฮักชาติเนาะพี่น้อง โดยเพิ่นได้มีการบรรยายข้อความว่าไม่มีพลังใดที่ทรงพลังมากกว่าพลังของสามัคคี ขอขอบคุณพี่น้องชาวเขมรของเราที่ได้แสดงจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีของชาติเป็นหนึ่งเดียวสนับสนุนรัฐบาลและกองกำลังติดอาวุธในการปกป้องบ้านเกิดผ่านการมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากในเดือนมีนาคมสามัคคีในเช้าวันที่ 18 มิถุนายน 2568 โดยมีผู้คนมากกว่า 15,000 คน เกินกว่าที่คาดไว้ กะสิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม เอาจังใดเฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งนำกันตอนต่อไปเนาะว่าเขมรเพิ่นสิลิ้นเกมต่อไปแบบใดเนาะพี่น้อง ในเวทีโลกเขมรสิยังเป็นตัวตลกหรือว่านี่ใกล้สิฮอดจุดจบของเขมรกันแล้วเฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งนำกันตอนต่อไปเนาะ
មគ្គីឯកប្រទេសយើងតូចប្រជាជនយើងក៏តិចកម្រិតសេដ្ឋកិច្ចយើងក៏មិនទាន់ខ្ពស់បើប្រៀបធៀបជាមួយនឹងភាគីម្ខាងប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គឺស្មារតីនៃសាមគ្គីឯកភាពប្រជាជាតិមួយពេលនេះហើយខ្ញុំសូមអរគុណណាស់ស្អែកនេះគឺឃើញមានសហភាពសហព័ន្ធរៀបចំពិធីដើរបាទពិធីដើរដើម្បីគាំទ្ររាជរដ្ឋាភិបាលនិងកងទ័ពជួរមុខរបស់យើងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធជួរមុខរបស់យើងស្មារតីជាតិអាដាមអ៊ុនមនីរាយការណ៍ខ្ញុំថាផែនការថាប្រមាណម៉ឺននាក់នេះឥឡូវអ្នកស្ម័គ្រចិត្តចូលមកនឹងចង់ណែនពេញហ្នឹងចូលប្រហែលហើយ 100000ដំបូងឡើយតែធ្វើតែ20000នាក់ទេឥឡូវអ្នកសុំចូលនឹង 100,000 បាទហើយអ្នកសុំចូល 100,000 នេះមិនទាន់គិតអ្នកដែលបង្ហាញមុខអត់បានជើញស្អែកនឹងអាចច្រើនជាងនឹងនេះគឺបង្ហាញអំពីស្មារតីរួមគ្នារបស់ប្រជាជាតិយើងហើយខ្ញុំសូមអរគុណណាស់ហើយទាំងអស់នឹងហើយដែលជាកម្លាំងចិត្តថាមពលសម្រាប់ជួយដល់កងកម្លាំងរបស់យើងដែលបញ្ជាក់ថាគាត់ធ្វើនេះគឺត្រឹមត្រូវមានប្រទេសជាតិមួយប្រជាជនមួយនៅពីក្រោយពួកគាត់ដែលគាត់មានទឹកចិត្តការពារដាច់ខាតលះបង់ជីវិតលះបង់នៅអ្វីៗដើម្បីបុព្វហេតុការពារបូរណភាពទឹកដីរបស់យើងនេះគឺជាកត្តាកម្ពុជា។